เสร็จแล้วค่ะทุกคน ถ้าชอบกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ช่องแซ่บนัว by Family สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำเมนูแกงปลานิลใส่ผักขะแยงนะคะ ส่วนประกอบมีดังนี้ค่ะ ปลานิลหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ ถัดมาเป็นตะไคร้ ข่า ผักขะแยง ใบมะกรูด ผักชีฝรั่ง ต้นหอม ผักติ้ว ผักชีลาว ผงชูรส รสดี เกลือ น้ำปลาร้า แล้วก็น้ำปลาค่ะ ค่ะ จากนั้นลงมือทำเลยค่ะ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ ใส่ข่า ตะไคร้ ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ ลืมเปิดไฟ เติมเกลือค่ะ เพื่อเพิ่มความกลมกล่อม เติมเครื่องแกงที่เตรียมไว้ค่ะ ใส่รากผักชีด้วยค่ะ เพิ่มความหอมขึ้น น้ำเดือดแล้วใส่ปลานิลค่ะ คนเล็กน้อยค่ะ ใส่ผักติ้วเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวดับคาวค่ะ จากนั้นปรุงรสตามใจชอบค่ะ เติมผงชูรส รสดี เติมน้ำปลาค่ะ น้ำปลาร้าต้มสุกค่ะ เสร็จแล้วชิมรสค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบไหนก็ปรุงได้ตามใจชอบเลยนะคะ ใส่ผักแขยงค่ะ ตามด้วยหอมที่เราหั่นเตรียมไว้ด้วยนะคะ ทุกอย่างเลยค่ะ ลงหม้อเลย เสร็จแล้วค่ะทุกคน ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ แกงปลานิลใส่ผักแขยงน่าทานไหมคะทุกคน ถ้าน่าทานช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้เล็กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ